เดินทางมากำแพงเพชร2นะคะ เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเป็นนครชัยแอร์นะคะ มากำแพงเพชร2มาหมอชิดอาบน้ำตรงไหนนะคะ ก็มาอาบตรงที่ นครชัยแอร์ได้เด้อ เราจะผ่านห้องผู้โดยสารนะคะ แล้วก็จะอยู่ซ้ายมือขวาจะมีที่อาบน้ำนะคะ ค่าบริการอยู่ประมาณ 10 บาทนะคะ อยู่ขวามือค่ะ เดินตามเสื้อสีแดงๆนั้นไปนะคะ นครชัยแอร์เดินเข้ามานะคะ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายแล้วเจอเคาน์เตอร์แล้วก็เอากุญแจนะคะ แล้วก็เราก็เข้าไปในห้องน้ำนะคะ นี่เราจะได้ป้ายประกาศสิทธิ์มาหนึ่งอันนะคะ คือกุญแจนะคะ เราเปิดเข้าไป เข้ามาข้างในก็จะมีเนี่ยกระจกที่แขวนเสื้อนะคะ ห้องน้ำมันก็ไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ แล้วก็ มีที่อาบน้ำมีฝักบัวส่วนสบงสบู่ต้องพกมาเองนะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ ต้องพกมาเองนะคะ เดี๋ยวอันจะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวอันจะพา ออกไปข้างนอกกันนะคะ ประตูก็มีกลอนล็อกแน่นหนานะคะ มาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เราได้กุญแจแล้วก็ห้องอาบน้ำอยู่ข้างในมี2ห้องนะคะ ค่าบริการอยู่ประมาณ10 บาทนะคะ ที่นี่ก็คือนครชัยแอร์นะคะ มาใช้บริการได้เด้อ